วันนี้จะมาพูดถึง ห้า วิธีในการบำรุงรักษาเวอร์เนียร์ให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ วิธีที่หนึ่ง ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดเวอร์เนียร์ก่อนใช้งานค่ะ วิธีที่สองค่ะ ตรวจสอบเครื่องมือว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่า ลองเช็คดูนะคะ ว่าปากของเวอร์เนียร์ชิดกันไหม ส่องแล้วไม่มีแสงลอดลงมาใช้ได้ค่ะ วิธีที่สาม ใช้ปากวัดให้ถูกประเภทค่ะ ปากวัดนอกวัดในวัดลึกเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะ วิธีที่สี่ ในการเลื่อนสเกลเวอร์เนียร์ วัดค่าใช้แรงกดให้พอดีพอดีค่ะ ไม่ออกแรงกดมากเกินไปเพราะว่าชิ้นงานจะเสียรูปให้ค่าการวัดที่ไม่ถูกต้อง หรือทำให้ปากวัดเสียหายได้นะคะ สุดท้ายนะคะ วิธีที่ห้า หลังใช้งานแล้วทำความสะอาด ชโลมน้ำมัน เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ยัดใส่กระเป๋ากางเกงนะคะ เพียงแค่ห้าวิธี เวอร์เนียร์ก็จะอยู่กับเราไปอีกนานค่ะ สวัสดีค่ะ